เอาเครื่องไหนเปิด
นี่ไง อันนี้น้องออยใช่ไหม เดี๋ยวเราจะมาดูน้องลำกันนะคะวันอันนี้น้องอะไรลูก
ลองเครื่องบลูทูธ
อ้ออ๋อน้องอ้อกับน้องออย แล้วคุณแม่ชื่ออะไรนะคะ <laughs> คุณแม่อ้อย
คนนั้นพี่อ้อย
สวยงามมากมายนะคะ อันนี้คุณยาย รู้สึกน่าจะสวยได้ยายนะ
แต่
<laughs> หัวเราะกันนะ
ถ้าไม่รีบก็เดี๋ยวดูถ่ายตอนหลานรำก็ได้
อ๋อ เดี๋ยวจะดูนี่แหละถ่ายไปเรื่อยๆ ใช้เวลา ไม่เป็นไรหรอก แม่สามีให้หิวข้าวไปก่อนไม่เป็นไร <laughs> ดูความสวยๆงามๆไว้เขาตื่น
ให้น้องก่อนเขาลุกเหินเดินได้หรอกมาส่งอ่ะ
เดินได้นิดหน่อย
เหรอ
เขาตื่นสายไงคะแล้วเขาก็กินนมก่อนอยู่แล้ว ไม่ได้กินข้าวก่อน โอ้ สวยทั้งสองคนเลยนะเนี่ย รอดูน้องลำนะคะทุกคน
อะไร นี่ก็แกะไปวางสิ
แล้วแกะให้แล้ว
เออ
ลำถวายศาลเจ้าที่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ตายาย
อ๋อ ขอให้อานิสงส์นะคะ ขายของดีๆ แล้วก็วันนี้เป็นวันที่ คณิตศาสตร์โลกนะ เขาเรียกนะ ไปแล้วกลับแล้วก็ขึ้นแล้วลงด้วยนะ <laughs> นภา รอดูหลานลำ รอดูหลานลำ อ๋อ ตัวเท่ากันเลย อายุเท่ากันไหม
อันนี้ม.5 นู้นม.3
เอ้า ทำไม เท่ากันเลย โตทันกันแล้วเนาะ ชุดนางรำสวยงามมาก หมุนตัวนิดนึงลูก หมุนมาหากล้องนิดนึง ทักทายผู้ชมนิดนึงค่ะ สวัสดี สวัสดีนะคะ จากตลาดอะไรเนี่ยคะ ของเราตลาดนัดหน้า CJ เนาะ ซอยพญาสุเรนนะคะ แล้วจะเจอน้องได้ต้องผ่านคุณยายเข้าไปก่อนอะไรแบบนี้
งานติดต่อได้นะครับ
<laughs> มีงานติดต่อได้นะคะ ให้ลำให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คุณพ่อเหรอคะ
ลุง
<laughs> คุณลุง คุณลุงคุณตา
ตาเหมือนกัน
คุณตา คุณยาย โอ้ ชุดสีทองสวยมาก เด็กกำลังเป็นแบบกำลังโตอ่ะกำลังสวยเลยเนาะ วัยเนี้ยนะ
เขาเรียนหน้าศิลป์เขาไง อันนี้ครอบครูแล้วอันนี้ยัง
ถ้าครอบครัวแล้วอย่าไปรับขันอะไรจากใครนะ เขาบอกอย่างนี้นะ ตอนที่หนูไอ้เนี่ย รอให้คุณแม่เขาไปไหว้ก่อนนะ คุณแม่เขาไปไหว้คุณแม่คะ
แม่ไหว
3ตัวตรงๆนะคะ วันนี้ สาธุ เนี่ยนะคะ ศาลพระภูมิประจำตลาดนะคะ ทุกคน
หลอดค่ะมีหลอดหรือเปล่าน้ำขวดอ่ะ ไม่
ค้าขายแบบเฮงๆนะคะ เจ้าที่เนาะ เราก็รอดูนางรำ คุณแม่อ้อยนะคะ คุณแม่อ้อย ป้าก็ไลฟ์ไปค่ะ ป้าก็ ให้กำลังใจตรงนี้ แล้วก็ไลฟ์ไปก่อน น่ารัก น่ารัก
สาวงาม ดีได้ตัวเล็กมันไม่ทันเนี่ย
ผมยาว เท่ากันเลยเนาะ
ไม่
เริ่มหรือยังลูกยังเนาะ
แป๊บนึงให้แม่ก็บอกเลยก่อน
อืม
ตัวเล็กไปหลังข้างหน้า
แล้วคนไหนคนโตคนไหนคนเล็กเนี่ย นี่คือโต
นี่น้องอ้อชื่อน้องอ้อนะน้องอ้อยเอ้ยไม่ใช่น้องอ้อยน้องอ้อย
คนเล็ก
น้องออย
อยู่ตรงนู้น <laughs> น้องอ้อย
น้องอ้อน้องออยแม่
แม่น้องอ้อย
อ้อย
แม่อ้อย
เออเขาหลังอธิษฐานอยู่
ยายชื่อยาย ยายเลย ยายพา
ยายพา
ไม่ที่เขาชื่ออ้อย
ถอดออกได้แล้ว
ที่เขาชื่ออ้อยอ่ะ ที่ใหญ่ชื่อน้ำอบ
อ๋อ
ไอ้อ้อยอ่ะ แล้วเขาตั้งเขาเอง เขาชื่อพระอบไอ้ใหญ่อ่ะแม่ฉันอ่ะ แล้วเขาตั้งชื่อหลานเขา
ยายอ้อยยายออย ยายออย
รอดูลำรอดูลำ ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาไงวันนี้ไม่ได้รู้ว่าแบบจะมีการแสดง <laughs> ไม่งั้นแบบมันจะแบบ
เออ
สูงๆไงแต่เราต้องใช้มือเราถ่ายเอา
วางแล้วขาตั้งกล้องผมไม่ผมมีวางไง
อ๋อเหรอ
ผมไม่ทำมาผมเลย
<laughs> อ่า
เตรียมไว้แล้วด้วยแต่ขาตั้งกล้องผมอะ
เออ
ต้องตั้งให้มันสูงๆนะคะแล้วมันก็จะดูเขาแบบ อันนั้นร้านไข่นะแป้งนะคะ <laughs> ร้านไข่น้องแป้ง <laughs> แล้วก็ร้านกล้วยทอดยังไม่ได้ทอดกล้วยเลยโอเค
ก็รู้คนเขาก็รู้แหละ
เฮงเฮงปังปังนะคะไหว้เจ้าที่แล้วนะคะทุกคน
ได้มันเต็มไง ผมก็เลย
จริงๆวันนี้นี่นะ
เลี่ยงได้แล้วเพราะว่ามัน
ยกมือไปด้วยลูกไหว้ไหว้เหมือนกับแม่ไหว้นะไหว้อธิษฐาน อืม ยายไม่ไหว้เหรอคะ
ทำไมอ่ะเอาเครื่องไหน
อธิษฐานดีๆค่ะให้เฮงๆปังๆลูก
ทำไมมันลื่น
อ๋อ
ไม่ต้องใช้
ไม่ใช้
แล้วรำเฉยๆได้เหรอไม่เจ็บเท้าเหรอ อ๋อไม่เอาเสื่อเดี๋ยวจะลื่น กลัวลื่นอะเนาะ ไม่ใช่กลัวกลัวเจ็บเท้าอืม
อันนี้คือเปิดได้เลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่เอาไม่เอาเขาคนรำอย่างนี้
อ๋อบลูทูธกับอันนั้นเหรอคะ ป้ารอลุ้นป้ารอลุ้น
แล้วอันนี้เรียงกันไหมคะ ไม่ลื่น หรือไม่แต่ต้องเปิดเอง
เนี่ยน้องออยอันเนี้ยมันไม่ลื่นหรอกลูกเนี่ย
ได้นะ
เนี่ยไม่ลื่นลูก
ไม่ถนัดหรือว่า
อ๋อโอเคโอเค
มันไม่ถนัดเวลาเขาหมุนเวลาอะไร
อ๋อ ลองดูกลัวเจ็บค่ะ
เอาเปิดเอง แล้วพวงมาลัยไม่ให้ลูกเอาไปไหว้อ่ะ
ไหว้ก่อนโน่นโน่นไปนู่นแล้ว
หนูเอาพวงมาลัยไหว้ไปวางตายายลูก
แล้วกุหลาบล่ะ
กุหลาบเดี๋ยวเขารำเพลง
อ๋อ
มาดูการแสดงกันนะคะ ทุกคนเพราะว่า นานนานครั้งเราถึงจะได้เห็นเนาะนางรำสวยๆเลยนะคะ เป็นลูกหลานนี่แหละของชาวตลาด
ตรงเสาก็ได้ลูก ตรงช้างอ่ะ
นะคะ
คนละข้าง
ก่อนที่เขาจะรำเขาก็จะมีการไหว้ศาลก่อนนะคะ ถ่ายนางรำ
ไปอยู่ตรงปลายๆเลย
สวยเลยอ่ะ ถ้ามีงานเดี๋ยวจะบอกไป โอเค
เอาเพลงเพลง
น้องรำสวยนะคะ หน้าตาสวยงามแต่งตัวสวยงาม แล้วก็ยังรำสวยอีกด้วยทุกคนนะคะ ลองมาดูการลีลาการรำไปนะคะ
เราพากบาท ขอวโรกาสแห่งวริ อดิศร
สวยทั้งสองคนเลยนะคะ
รายรัน รายถวายก่อนกำเริบเป็นอมรประการกา ผู้ทรงพระคุณ
สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ในไลฟ์สดค่ะ มาชมการรำของน้องๆเด็กๆกันนะคะ น้องอ้อนะคะ กับน้องออยค่ะ สวยมากๆ
สมรมยา พระเทพสิมา พิมานสำราญฤทัย
รำถวายศาลตรงนี้ค่ะ
สิทธิ์
ศาลประจำตลาดนะคะทุกคน
สุรฤทธิ์กำจายทรงสรานพระกายทรงสบายพระทัย
สาธุ มาดูกันตรงนี้กัน
บูชา
เอายิ้มให้กล้องด้วยลูก เออ
ประทีปจำรักไทย คอยคำอำไร ต่างผู้ทองจุนจันทร์ ถวายดวงจิต อันพระทิพย์ ที่ทรง มาแต่บัน ถวายชีวัน รองบาทจนบรรลัย สุรทรัพย์ประสิทธิ์ สุรฤทธิ์กำจายทรงสรานพระกายทรงสบายพระทัย ร่วมกันร้องทำนองลำนำ
ร่วมกันร้องทำนองลำนำ
มาฟ้อนมารำให้รื่นเริงใจ
มาฟ้อนมารำให้รื่นเริงใจ
ร่วมกันร้องทำนองลำนำ
ร่วมกันร้องทำนองลำนำ
มาฟ้อนมารำให้รื่นเริงใจ
มาฟ้อนมารำให้รื่นเริงใจ
ให้พร้อมให้เพรียงเรียงระดับเปลี่ยนสับ ท่วงทีลีลา เวียนไปได้จังหวะกัน อักษรต้นสายไม่ตายออกมา
ฝ่ายฝูงเทวาทำท่ากลางกลาง
อักษรต้นสายไม่ตายออกมา
ฝ่ายฝูงเทวาทำท่ากลางกลางเขาทอดสนิท
ไม่มีไม่พัง
เขาทอดสนิท
ไม่มีไม่พัง ถูกพังถูกพังสุขเกษมรื่นเปรมรื่นเปรมปรีดา
อ่ะยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ที่ได้ลองใช้แผ่นแปะสมุนไพรมะ
เก่งมากเก่งมากยิ้มหน่อยลูกนะ <laughs> เก่งจัง อ๋อมีหลายเพลงเหรอ?